วันนี้ครูเยาวภาจะพาหาลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมเรขาคณิตนะคะ จากโจทย์ของเราโจทย์ถามหาอะไรจงหาลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนะคะลำดับนะคะ เราจะหาลำดับแบบนี้นะคะ แบบด้านล่างแต่เป็นลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนะคะ จากโจทย์นะคะลำดับของเราอนุกรมของเราเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นบวกบวกแบบนี้เราเรียกอนุกรมนะคะ จะได้ s ที่ 1 เท่ากับ 3 s 2ก็ 3 บวกด้วย 2 s 3ก็ 3 บวกด้วย 2 บวกด้วย 4 ส่วนด้วย 3 มีค่าเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรามีลำดับย่อยเป็น s 1 s 2 s 3เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามี 3 5 19 3 ไปเรื่อย ตอนนี้เราขาด s ที่ n คือตัวสุดท้ายนะคะ เราก็เลยต้องพิจารณาผลบวกย่อย n พจน์แรกนะคะก็คือ Sn นั่นเองนะคะ จากอนุกรมที่กำหนดให้เป็นอนุกรมอะไรเอ่ย เรขาคณิตที่มี a 1เป็น 3 มี r เป็นเศษ 2 ส่วนด้วย 3 ก็คือพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้านะคะ เราจะแทนค่าจากสูตร Sn ของอนุกรมเรขาคณิตก็คือ a 1คูณด้วย 1 ลบด้วย r กำลัง n ทั้งหมดส่วนด้วย 1 ลบด้วย r นะคะ จากสูตรนี้เราจะได้ว่า a 1เป็น 3 นะคะ 1 ยังคงตัวยังคงที่นะคะ r คือเศษ 2 ส่วนที่ 3 n ยังคงที่นะคะ ข้างล่างเป็น 1 ลบด้วย r เป็นเศษ 2 ส่วนที่ 3 ต่อไปเราดำเนินการด้านล่าง 1 ลบด้วยเศษ 2 ส่วน 3 เป็นเศษ 1 ส่วนด้วย 3 ทีนี้ตัวนี้หายไปไหนขึ้นไปคูณกับ 3 เป็น 9 เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลำดับของผลบวกย่อยของเรา Sn เราได้แล้วเราก็แทนลงด้านล่างสุดเลยนะคะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ FC ทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันเรียนรู้ดีๆของ FC See you.